สิบ อันดับผลปีศาจสายโรเกียที่แข็งแกร่งที่สุดในวันพีช ผลไม้ปีศาจนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน สาม สายพันธุ์คือ โซออน พารามิเซีย และโรเกีย ซึ่งทั้งหมดจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน โดยสายโรเกียนั้นจะทำให้ตัวของผู้ที่กินผลปีศาจมีพลังพิเศษที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป สามารถเปลี่ยนร่างกายให้เป็นธาตุหรือสสารตามผลที่กินเข้าไปได้ เป็นสายที่ได้เปรียบสายอื่นมากที่สุด ความสามารถที่พบได้จากผลไม้ปีศาจสายโรเกียนั้นถือว่ามีความหลากหลายมาก และในวันนี้ KP Channel จะมาจัด สิบ อันดับผลไม้ปีศาจสายโรเกียที่แข็งแกร่งที่สุดในวันพีชซึ่งเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเอง โดยจะเน้นไปที่ความสามารถของผลไม้ปีศาจล้วนๆ ไม่นับความแข็งแกร่งของผู้ที่กินมาเกี่ยวข้อง ซึ่งจะมีผลอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ ผลสุนะสุนะ ผลทราย ผู้ครอบครอง ครอกโคได อดีตหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด ผู้ที่มีพลังทราย โดยสามารถเปลี่ยนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นทรายได้ ดูดซึมน้ำจากสิ่งของได้ แต่ก็ได้พ่ายแพ้ต่อลูฟี่ เนื่องจากมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่โดนน้ำไม่ได้ เพราะจะทำให้การโจมตีไม่ทะลุผ่านร่างกายของเขา เพราะทรายจะแข็งตัว และนี่ก็เป็นศัตรูตัวเป้งๆตัวแรกของลูฟี่เลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่ เก้า ผลโมคุโมคุ ผลปีศาจควัน สโมเกอร์ เปลี่ยนร่างกายเป็นควันได้ เหาะไปยังที่ต่างๆได้ อีกทั้งยังใช้เป็นม่านควันกำบังกาย หรือใช้จับคนได้ สามารถทำให้ร่างกายเป็นควัน ซึ่งการโจมตีทางกายภาพไม่สามารถทำอะไรได้ คู่ปรับตลอดกาลของลูฟี่ที่ไล่จับกันมาตั้งแต่ต้นเรื่อง จนตอนนี้ก็ยังจับลูฟี่ไม่ได้สักที แต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่มานานมาก และก็เก่งพอตัวเลย ถึงหลังๆจะได้ฉายาว่าพ่อหนุ่มกระสอบทรายก็เถอะ อันดับที่ แปด ผลกระสึกระสึผลปีศาจแก๊ส ซีซ่า นักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายที่มีพลังของผลกระสึกระสึสามารถควบคุมแก๊สต่างๆได้ สามารถสร้างควันพิษ สารระเหยต่างๆ หรือทำได้แม้กระทั่งให้อากาศไม่มีออกซิเจน แต่เนื่องจากเขาเป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์ จึงทำให้มีความสามารถด้านการต่อสู้ไม่ค่อยสูงนัก แต่มันสมองของเขาจัดได้ว่าอยู่ในระดับอัจฉริยะเลย ถึงหลังๆจะดูต๊องๆหน่อยก็ตาม อันดับที่ เจ็ด ผลโมริโมริ ผลปีศาจป่า พลเรือเอกเรียวคุกิว มีความสามารถเปลี่ยนร่างของผู้ใช้ให้เป็นต้นไม้ป่าไม้ได้ นอกจากนี้ยังมีความสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอกให้เป็นป่าได้อย่างถาวรด้วย อันดับที่ หก ผลเมระเมระ ผลปีศาจเปลวเพลิง ซาโบสามารถเปลี่ยนร่างเป็นไฟและใช้ไฟเป็นอาวุธในการโจมตีทั้งระยะใกล้และไกล สร้างบอลไฟขนาดยักษ์ พลังทำลายสูสีกับผลน้ำแข็งของ อาโอคิยิ แต่เป็นรองผลแมกมาของอาคาอินุที่มีความร้อนกว่า ซึ่งในอดีตเคยเป็นผลปีศาจของโปรตุกัสดีเอส อันดับที่ ห้า ผลฮิเอะฮิเอะ ผลปีศาจเยือกแข็ง อาโอคิยิสามารถเปลี่ยนร่างเป็นน้ำแข็ง สร้างอาวุธทั้งดาบและธนูจากน้ำแข็ง และแช่แข็งศัตรูได้เพียงแค่การสัมผัส ผู้ที่มีพลังจากผลปีศาจโดยทั่วไปจะอ่อนแรงเมื่อสัมผัสกับน้ำทะเล แต่พลังจากผลน้ำแข็งสามารถแช่แข็งน้ำทะเลแล้วทำเป็นทางเดินได้ เขาสามารถสร้างน้ำแข็งเพียงพอที่จะแช่แข็งเจ้าแห่งท้องทะเล และปกคลุมทะเลจำนวนหนึ่งได้ภายในชั่วขณะ และอาโอคิยิยังสามารถแช่แข็งคลื่นยักษ์ที่สร้างโดยหนวดขาวในขณะที่กำลังต่อสู้ สี่ ผลพิเกะพิเกะ ผลปีศาจลำแสง พลเรือเอกคิสรุสามารถเปลี่ยนร่างเป็นลำแสงและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสง ซึ่งอาจจะเร็วที่สุดในโลกของวันพีซ สามารถสร้างอาวุธดาบจากลำแสงและปล่อยลำแสงออกจากร่างกายเพื่อโจมตีศัตรูในระยะไกล ด้วยพลังทำลายล้างสูง เขาสามารถปล่อยให้วัตถุผ่านทะลุตัวของเขาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ และสร้างตัวขึ้นใหม่จากอนุภาคเล็กๆได้ เขามีความเร็วเทียบเท่ากับแสง การโจมตีทั้งหมดของเขามาจากธาตุแสงทั้งสิ้น เช่น ปล่อยแสงออกจากปลายนิ้วหรือปลายเท้า โดยที่พลังที่ปล่อยออกมามีความรุนแรงมาก ทำให้เกิดการระเบิด และสามารถทำลายตึกได้อย่างง่ายดาย อันดับที่สาม ผลมากุมากุ ผลปีศาจแมกมา จอมพลอาคาอินุสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นแมกมาและยิงแมกมาโจมตีใส่ศัตรูได้ในระยะไกล โดยพลังแมกมานี้เหนือกว่าพลังไฟของผลเมระเมระ และสามารถปล่อยพลังได้อย่างไร้ขีดจำกัด และยังมีท่าที่ปล่อยดาวหางแมกมาลงมาอีกด้วยครับ อันดับที่สอง ผลยามิยามิ ผลปีศาจความมืด หนวดดำสามารถดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งดูดพลังผลปีศาจของคนอื่นมาเป็นของตนได้ แต่ไม่สามารถปล่อยให้การโจมตีของศัตรูผ่านร่างกายไปได้ เป็นความสามารถที่โหดที่สุดก็ว่าได้ เพราะสามารถดูดอากาศหรือสิ่งของต่างๆไปยังที่อื่นได้ อย่างตอนสู้กับเอส ก็ทำให้เมืองหายไปได้ทั้งเมือง อันดับที่หนึ่ง ผลโกโรโกโร ผลปีศาจสายฟ้า ก็อดเอเนลสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นสายฟ้า และควบคุมสายฟ้าที่ใช้ในการโจมตีได้จากระยะไกลมากๆ และเมื่อเสียชีวิตจะสามารถใช้ไฟฟ้ากระตุ้นการทำงานของหัวใจและฟื้นขึ้นมาได้ เปรียบเสมือนพลังของพระเจ้า แม้จะไม่สามารถใช้สายฟ้าโจมตีร่างยางของลูฟี่ได้ แต่ก็เปลี่ยนสายฟ้าเป็นความร้อนโจมตีได้ อีกทั้งมีร่างกายที่เป็นสายฟ้าอีกด้วย นี่ถือว่าเป็นพลังผลปีศาจสายโรเกียที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ เพียงแต่ว่าเอเนลไม่ได้อาศัยอยู่ในโลกข้างล่างแค่นั้นเอง ลองคิดภาพว่าถ้าเขาอยู่บนทะเลที่มีแต่น้ำทะเลที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าดู เชื่อเลยว่าตัวละครตัวนี้จะต้องมีค่าหัวมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเบลีเป็นอย่างต่ำแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ สิบ อันดับผลปีศาจสายโรเกียที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีซ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ